สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม สู่ช่องสายฝนวัดป่าเจียงนะครับผม โอเค ท่านที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมนะครับผม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ให้ช่องสายฝนวัดป่าเจียงด้วยนะจ๊ะ นี่สายฝนกำลังอาบน้ำ อาบด้วยเล่นด้วยครับผม ก็ควาญดำนะครับ เป็นคนอาบน้ำให้ อาบน้ำก่อน ดูครับ น้องสายฝน สาวน้อยแห่งบ้านศาลานะครับ โอ้ กระเด็นไกลเหลือเกิน <laughs> สายฝนบอกชอบแต่เรื่องน้ำ ดูตาเหล่ใส่ด้วยนะ ตาเหล่หาด้วยนะ อี อี อี
เอาลุก ลุก ลุก ลุก
อ้าว
โอ้ ไม่ยอมลุกอีก
Stand up, stand up ลูก รู้จัก stand up ไหม อ้าว Stand up สายฝนบอกไม่อยากลุกอ่ะ อยากเล่นน้ำ <laughs> อยากเล่นขี้ตม ดู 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 แหม อ่ะ นอนลงเลย อยากเล่นขี้ตมแล้ว อยากเล่นขี้ตมแล้ว นอนลง เทือง นอนลงเลย นอนลง อ่ะ นอนทือ เออ นอนแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวสักพักจะพาสายฝนนะครับ อาบน้ำเสร็จพาสายฝนเดินเล่นบ้างนะครับ นานๆ แล้วเราไม่ได้ถ่ายคลิปเลย ดูครับ ดู ดูไปอ้อน อ้อนกินนะครับ นั่น นอนแล้วก็อ้อนกินด้วย ดู อ่ะ เล่น เล่นขี้ตมแล้ว อ้าว อ้าว สนุกมากเลย สายฝนบอก
จักหน่อยไถเป็นหลง
เฮ้ย เออ
ลุง ลุง จะควัก ควัก ควัก ควักของ
ลุกเร็ว สายฝนลุกเร็ว ลุกขึ้นเร็ว
นอนทำไรเนาะนั่น
ไม่อยากลุกแล้ว ในนอนในนั่งแล้วไม่อยากลุก ลุกขึ้น
อะไร
เออ
มา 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 เอ้า นั่นแม่จะได้ย้อนขึ้นแล้ว
อาบน้ำไปไม่ต้องเหล่มอง เหล่มองอีก เหล่มองอีก
อ๋อ เห็นไหม เอา นี่ อยู่เฉยๆ นะ ห้ามเล่นนะ อย่าเล่นนะ เอ้า
ห้ามเล่นจีนะ
เสียง เสียง
เสียงด้วย
เสียง เสียง ใส่หัวเลย เสียง เสียงดิ เอา สูง ยก ยก ยกขาหน้า ยกสูง ยก
สูง โอ้ นานด้วย นานด้วย เก่ง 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 อ่ะ จังจีบอยจะให้บะนี่ จีตู้ ตู้ ตู้
อ่ะ ใส่ตูดเร็ว ใส่ตูด
อ่ะ ใส่ตูด ใส่ตูดโชว์หน่อย
อ่ะ ใส่ตูดเร็ว ใส่ตูด
มีโบมา โบมาใส่ให้หน่อยนี่ สายใจ สาย เออ สาย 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 อี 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 อ่ะ โชว์ก่อน โชว์ก่อน เดี๋ยวค่อยเดิน ดิ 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 ดิ
ยก ยกขาหลัง ยกขาหลัง
ซ้ายขาหลังยกดูดิ เออ โอ้ ได้แค่นี้ครับ <laughs> หัวล่ะ หัวทำไมไม่ถึงดิน มันเคยยกได้บ่ ไป ไปทางไหนครับ สายฝนไปทางไหน
ตอนลงไปเซ็งปัดไงนี่
เอา ก็บนสูง เอา ไม่เป็นไรนี่ เอา บนสูง กวักแล้วกวัก กวัก
กวัก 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 แม่แม่จ๋า แม่แม่จ๋า กวัก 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 เออ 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 กวัก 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 กวัก
ยกขาด้วย ยกขานี่ กวัก
นางกวัก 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 นางกวัก
ยกสูง ยก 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 อึบ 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 ยกมาขึ้น อึบ
เออ นะครับผม
มันจะรีบ เดี๋ยว มันจะรีบ
รีบไปไหนลูก หึ มา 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 อี อะไรลูก ฮะ อะไรลูก เอ้ย น้องโอนกูกระโดดไป อาฝน อะเดแวมแวมแวม แล้วก็แวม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  แล้วก็แวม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  แวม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  อี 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 ติ ติ ดิง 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 อะไรลูก หึ ชาน้อย เฮ้ย ชายฝน เอ้า เอ้า เอ้า
มานะ
ไป ไป โอ้ มัดโบให้ก่อน มัดโบให้ก่อน โอเค มาดิสรุดโบ อ้าว ผูกโบสวยๆ ก่อน
ตามหลักการ ปั๊บ ขี่ได้
ไหนดูดิ สวยยัง
ใส่หัวเลย ใส่หัวเลย ใส่หัวเลย
โอ้ย สวยแล้ว ยื้อ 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 สวยไหมจ๊ะ แม่จ๋า สวยไหมจ๊ะ ยื้อ ยื้อ เออ เออ เออ
ใส่หัวเลย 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 ยก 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 อึบ
<laughs> ทำอะไรฝน อี อี สายฝนจะโชว์ครับ สายฝนจะโชว์
นักดัก
นักดัก ดัก นักดัก อ้าว โชว์ นี่ เออ
เอา เอา เต้น เต้น เต้นเลย ใส่ตูดเลย ใส่ตูดเลย เอา ใส่ตูด
เอา ใส่ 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 อ่ะ ใส่ ใส่ ใส่
เออ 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 ใส่ไป เออ อ่ะ เจ็บลง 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 เจ็บ อึบ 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 เออ เอาเปลี่ยนจ้า เปลี่ยนจ้านี่
นะ หัวจีทางนะ
อะไร นี่พอดี ที่ร้านค้าฮะ ร้านของสด
ยังทรงตัวไม่ได้
ยังทรงตัวบืน
จ้าสวย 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 เสียงดัง เสียงดัง จบเร็ว เออ จบ เออ เออ ยก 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 ยก
สาวน้อยแห่งบ้านศาลา
ยก ยก เออ
เออ เก่ง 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 เก่ง
เออ ยกมา ยก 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 เออ
แต่คันว่าอันไอหัวถึงดินนี่ยกได้อยู่ หัวไม่ถึงดิน
ใส่หัวเลย ใส่หัว ใส่หัวเลย
ส่ายหัวดูดิ ส่ายหัว
ใส่หัวเลย เออ ใส่หัว เออ ใส่หัว เออ เออ
โอ้ย โอ้ย เออ เออ
เออ
ไป Let's go ไปทางไหนสายฝน สายฝนจะเดินเที่ยวครับวันนี้ หยี หยี อ้าว เรียกแม่แม่ อ้าว แม่แม่จ้า หนูน่ารักไหมจ้า ใครอยากได้นางกวักก็เชิญได้ครับ นี่มีนางกวัก
กวักบนสูง
กวักเรียกเงินเรียกทอง
กวัก กวัก
กวัก กวัก กวัก กวัก
กวัก กวัก เออ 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 เออ
พอควาญไม่หลบให้เลย จะถ่ายรูปโชว์เดียวสักหน่อย <laughs> ไปทางไหน ไปเลย ไป พาเดินเล่น สายฝนบอก ไป แม่แม่จ๋า หนูเดินเล่นแล้วนะจ๊ะ นานได้พาสายฝนเดินเล่นนะครับ ที่ไปนี่ไม่ได้อะไรครับ เดินผ่านร้านค้าอย่างเดียวแหละ สายฝนจะไปกินขนม กินขนมร้านค้า <laughs> ก็สั่นหน่อยขอโทษขออภัยนะครับ พอดีไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นครับ ใช้แต่มือนี่แหละสั่นนะครับ มือไม่กั้นเลยนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ
เอาใส่ตูดเลย ใส่ตูดเลย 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 ใส่ตูดเลย
เออ เออ โชว์ โชว์ โชว์ตูด เอ้ย น่ารัก น่ารัก โอ้ย
เออ เอา ยก ยก ยก
เบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนั่น
เอา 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 เออ
ให้รางวัลหน่อย ให้รางวัลหน่อยจ้า เสียงจ้า
จ้าสวย
เสียง
เสียง เออ
น่ารักจริงๆ โอ้ ดูนะครับ โบสวยมากนะครับ
โบสวยครับ
<laughs>
เอาไปต้นเอาบุญไร
ไอ้ตัวบอล
ตุ๊กตา 10 บาทสิ เกิดบาททุกคน โอ้ย เห็นแล้ว
กดมาเออเนาะ ช่วงนี้
ช่วงนี้ทุกลือลือเรือมาเลย
พาสายฝนออกเดินเที่ยวนะครับนานๆได้เที่ยวที่สายฝนบอก
นานๆได้โอ้เมื่อวานก็ไป
วันก็ไปดีไปแต่ไม่ได้ท้าย
นานๆได้ถ่ายครับ
โอ้ในสมในโฟกัสแล้วเนี่ย
ดูนบอลกัน
อนามิกัส
เหาะได้แล้ววะ
พูดนาเจเจียงจ้าง
เจียงจาเอาได้เนี่ย ยิงอะเนี่ยสมเนี่ย สายฝ
มา
นกิน
ชอบครับชอบ
หญ้าริมทางนะครับนี่ถ้าหญ้าแบบนี้นะครับสายฝนชอบ
ของมักของมัก
กินเหมือนวัวเลย ตัวจะมั่มนะครับสายฝน ดึงแรงๆโอ้กินหญ้าแห้ง อร่อยบ่หญ้าแห้งสายฝน
คนเรามันชอบเหมือนกันหรอวะ
จะนึกลอจิก นี่จะรวมกอดไอ้เหี้ยตัว
แต่มีนี่มี
อาชาวน้อย
ไม่
ชายฝ
แต่ขนาดกันเนี่ยเริ่มหนึ่งแล้ว
น ชายฝนเอ้ย
ไม่มีวะไม่มีวะไม่
ให้ลงกอดตุน
จู ไปแม่กินไทย มา ตก ทุบ
รักนะเบบี
สายฝนออกกินหญ้าริมทางครับบรรยากาศตอนค่ำๆนะครับผม ก็ท่านที่มาชมแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมกด Subscribe กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ1ไลค์1แชร์1กำลังใจนะครับเราจะได้ทำคลิปวิดีโอให้คุณแม่ได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็เงียบเหงากันหน่อยนะครับผม
ดึงทำไม
คงขอโทษขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ
จะ
เดี๋ยวเราจะทำคลิปนะครับให้คุณแม่ได้ดูเรื่อยๆนะครับผม ดูครับกินหญ้าริมทางครับ
มีพอดีมี
สบายใจเลยสายฝนบอกนานๆนะครับได้มาออกมากินหญ้าริมทาง
แค่
ที่เห็นโซ่ห้อยคออยู่นี่นะครับไม่ได้เป็นเพราะอะไรครับป้องกันนะครับ
การวิ่ง
ป้องกันการวิ่งครับถ้าวิ่งอย่างน้อยก็ดึงโซ่ลงนะครับ <laughs>
ว่าเป็นบ่อยครับเป็นบ่อย
เพราะว่าสายฝนเป็นบ่อย มองอะไรล็อกแรกล็อกแรกล็อกแรกหาเรื่องวิ่งอย่างเดียวเลยนะครับ วิ่งกลับบ้านไม่ใช่วิ่งไปไหนหรอกครับ
แต่ดำโลหรือวะ ไม่
ไม่รู้ว่าหน้าไหนเลย
อยากรู้
โอ้โห
แม่
ไงกูไปเสียเพื่อเสตาสั้นเนาะ
<laughs>
ไง
รู้
ไม่เออคือ
คือมาลำกู
นะไม่ ไม่ทำไมไม่
กูลงโบแล้ว
ทำไม
ครับผมพาสายฝนออกเดินเล่น อู้ ร้องทำไมสายฝน ร้องคิดถึงแม่หรือเปล่า
นี่ล่ะ เปอะหมู่
เปอะหมู่ฮะ พาสายฝนออกเดินเล่นกินหญ้าริมทางนะครับ ขอกินหญ้าหน่อยเด้อครับติ ตัวสูงนะครับ ท่วมหัวพ่อควาญแล้ว ตัวสูงมากนะครับ ส่องเสียงทีเรางิงเรานิ่ง สวัสดีครับผม พาน้องสายฝนออกเที่ยวเล่นอีกแล้ว สายฝนมาเจอเพื่อนต่างสายพันธุ์ด้วยครับ
ดำคือกัน
นี่ครับผม ว่าเขาจะกลัวเหมือนแม่ไหมนี่ แม่ไอ้กำไลถ้าเห็นควายนี่เรียบร้อยเลยครับ หันตูดหนีเลย
ไม่กลัวแล้วครับ
กำลังหันเลยนะ มาแล้ว มาอีกสายพันธุ์หนึ่งก็เป็นวัวนะครับ วัวกับควายนะครับ สายฝนบอกว่าพักตรงนี้ก่อน
ยืนปะทะเลยครับ
ชนเลย มึงชนเลย
มีแต่ควายแหละจะกลัว ดูครับ ดูครับ สายฝนไม่สนใจครับ หาอาหารกินอย่างเดียว นี่เพื่อนต่างสายพันธุ์มาด้วย
หลุดมาครับ
ว่าสายฝนจะกลัวไหม ถ้าแม่กำไลนี่ ป่านนี้นะครับ เรียบร้อยครับผม ใส่เกียร์ห้าไปแล้ว <laughs> ไม่สนใจครับ ไม่สนใจ สายฝนบอกฉันจะกินเนี่ย มีเพื่อนต่างสายพันธุ์มาเต็มเลยนะครับ
โอ้ ดีใจครับ ดีใจครับ ดีใจครับ
<laughs>
อ่ะ ใส่ตู้เลือก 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 เอ้ย เอ้ย
นี่
เอ้ย เอ้ย ใส่ตู้เลือก เอ้ย ใส่ตู้เลือก ใส่ตู้เลือก เออ เอา ยกขายกขายก ยก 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 เออ
เก่งเก่ง โบละช่วยทั้งเลยโบ โบช่วยแท้โบเนี่ยฮะ โอ้ โบสีส้มด้วย ไม่สมกับตัวเลย มันต้องโบสีแดงสิ <laughs>
ร้านมากุยมา
โอ้ยดูภาพบรรยากาศนะครับครึมๆนะครับ แต่ฝนไม่ตกนะครับ
ตกครับหลายวันแล้วครับครึ้มหลายวันแล้ว
เห็นครึมอย่างนี้หลายวันแล้วนะครับ แต่ไม่ตกเลยนี่เป็นยังไงนี่หมู่บ้านของเรานะครับ อากาศแห้งแล้งเท้ นะครับนี่ภาพบรรยากาศยามเย็นครับทุ่งนาเขียวขจีนะครับ นี่คือทุ่งนานะครับ แห่งบ้านศาลา นะครับ
บรรยากาศน่ารัก
ทุ่งนาเดนนี้นะครับผม นี่ครับผม ไอ้สายฝนที่ถ่ายรูปบนเห็นหรือไม่
เพื่อเตะบอล
<laughs> อ่ะ
เนี่ยเจียง
หลอกกันซะแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวลงมาเลย
สายฝนก็จะนิ่งๆอย่างนี้แหละครับผม ไม่ดื้อไม่ซนครับ เพราะว่าแกเป็นเด็กหญิงนะครับ ชื่อจริงก็เด็กหญิงสิริทรัพย์นะครับ
โอ้มาแล้วครับฝูงหนึ่งครับฝูงเยอะเลยตัวนี้
โอ้มาแล้วอีกฝูงหนึ่งนะครับ
ทำยังไงเนาะ เป็นพระ เจ๊ไปสัตว์โดกจุขาน สัตว์เลย
นะครับฝูงบัวอีกฝูงหนึ่งนะครับ
ไม่ก็ได้
<laughs> กับภาพบรรยากาศยามเย็นๆนะครับผมครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่ฝนไม่ครับไม่ฝน ฟ้าร้องเฉยๆครับ กับภาพบรรยากาศทุ่งนาแสนจะสวยงามนะครับเขียวขจีนะครับ พาสายฝนออกเดินเล่นยามเย็นๆนะครับผม ในเส้นกระโดดกี่ แล้วไอ้เส้นกระโดดแล้วยก พายกโลทางถ่ายรูปบิวะภาพสวยมาก
ตัดครึ่งเลย
จัดครึ่งเลย
ตัดเลยเด้อ
ไงจ่าส้มทีพอดีแล้ว
เอาปกติเจ๊แล้ว ตัดครึ่ง
สัตว์กันครึ่งเหรอ
เฮ้ย
ไอ้สแตน บอกคือแล้ว
ไปเลยสัตว์เลย
มือซัมซูนี่เฮ้ย
แต่ลุย
สบาย ฟรีสไตล์ไม่รู้ไม่ชี้ไม่แข่ง
อ่ะนะครับผมก็ ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ให้สายฝนวัดป่าเจียงด้วยนะครับเนาะคลิปนี้นะครับควาญต้นก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับจุกะสวัสดีครับผมเดี๋ยวรอชมคลิปหน้าอีกต่อไปนะครับรอติดตามด้วยนะคร
เจ๊กเจ๊กเจ๊กั
บ
เจ๊ก เจ๊ก ในสังไทยมันเนี่ยคือไหม